มา คนไหนไม่เอาบินไม่เอาบินนะ อ๋อไม่เอาบินเหรอ ไม่เอาบิน
ทางด่วนน้อยๆไม่เอาบินนะครับมานี้เลย
ทางด่วนไม่ต้องเอาบิน
ทางด่วนน้อยๆน้อยๆไม่เอาบินมานี้เลยลูกค้าแย่งกัน รถเข็นไม่ถึงเชลฟ์เนี่ยลูกค้าแย่งกัน
โอ้โจ เอากล่องมานี่เลย
โอ้โห ดูลูกค้าแย่งมันแจกฟรีเลย
ดู ครับ
นะครับ ครับแย่งเหมือนแจกเพื่อนๆใครมีถังใส่ถังใครไม่มีถังใส่ ปุ้มเอา เดี๋ยวเขียนให้คุณยายหลบนิดนึง หลบให้คุณยายหน่อย ขอบคุณครับ
ระวังค่ะระวังค่ะ
ขอบคุณครับ คนติดไม่ให้เราติด นี่มาใหม่5 บาท นี่แบบซอง5 บาทเพื่อนๆใส่ซอง5 บาท ต้องถืออะไรรถเข้าไปไม่ได้ นี่ครับ ขายดีตลอดทั้งวันนะ วันหนึ่งหลายร้อยโลเลยครับในลูกชิ้นเขา ครึ่งโล50 บาทเพื่อนๆ เนี่ยทอดกันทั้งวัน ทั้งหมูแผ่นทั้งไก่ทอดทั้ง จ้อปู นู่นตรงนั้นเป็นเครื่องทอดมาใหม่ แต่ยังไม่ได้เริ่มใช้นะ แต่ว่าเทปแล้วรอบหนึ่งสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่หน้าร้านพี่ญาคนรุมนะไปดูว่าล่าสุดเป็นไงบ้างไปอัปเดตกันหน่อย ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย พี่ญาคิดเงินเองนะเนี่ยโอ้โห คือลูกค้าแน่นมาก ไม่มีที่จะเข้าฮะเพื่อนๆเข้าไม่ได้นะข้างใน รถติดคนติดนี่รถติด ข้างบนว่ารถติดคนติด ข้างในเข้าไม่ไหว ข้างในเข้าไม่ไหวจริงๆ ข้างในเนี่ยโอ้ดูเพื่อนๆเลย เหมือนมหกรรมแจกฟรี
บินเสร็จแล้วก็ออกมาได้เลยนะจ๊ะ470
ไม่หยุดจริงๆ ข้างในเข้าไม่ได้ เราเซ็นป้ายเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเหมือนเป็นน้ำพริกกระปุก
โทษนะครับพี่ ครับผม มามุมนี้ไหมครับมามุมนี้เห็นหน้าน้องมานี้ป่ะ มุมนี้ครับ
โอเค
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่เอาบินเหรอ
ไม่เอาบิน
เอ้ยเอา
ทางด่วนน้อยๆไม่เอาบินนะครับมานี้เลย
ทางด่วนไม่ต้องเอาบิน
ทางด่วนน้อยๆน้อยๆไม่เอาบินมานี้เลย
ยาแจงให้หมด
ดูข้างในป่ะเพื่อนๆ ดูข้างในเป็นไงบ้างป่ะเดี๋ยวเราตามผมไป โอ้เนี่ย ดูลูกค้าซื้อที
ระวังด้วยเอารถไปไหนนะไปทางโน้น
ขนกันแบบ โอ้ ดูคนนะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ดูคันนี้ซื้อสามคันเลย กระหน่ำซื้อเนี่ยขายดีมากตรงไหน ดูคนเพื่อน นั่นทุกอนู เนี่ย ไส้กรอก มาใหม่แล้วไส้กรอก ไส้กรอกถุงเท่าไหร่ครับ
50ค่ะ
ไส้กรอก50 บาทเพื่อนๆ โอ้ดูคน ขายดีขายดีดูน้ำพริกเขา โอ้คนมุงจริง เส้นหมี่โคราช มีเส้นหมี่นะมี ถั่วทอดนี่ฮะ น้ำพริกซอง15 บาท โอ้ กะปิ
ต่อคิวจ่ายตังค์ก่อนไหม เดี๋ยวจะต่อคิวจ่ายตังค์ ไป แม่ไง
นี่ ขายดีนะ น้ำปลาร้าปลากระป๋อง
เป็นหนุ่มขึ้นหล่อขึ้นเยอะจะ
ทุกคนเพื่อนๆยังกระแจกฟรี ขายยันดอกเกลือเนี่ยฮะดอกเกลือก็มีขาย นี่ เส้นขนมจีน ยอดฮิตก็นี่เลย หมูแผ่น225 บาท ทุกคน
นี่หนูเอารสเร็ว ดูแล้วรสเผ็ดไม่น่าจะเผ็ดกระดิก
ก็นะครับ ขนมไข่ ตายาย นี่ครับ ราคาน้ำพริกเขานะ แห้งเปียกแบบซองมีหลายแบบ ซอง5 บาท พุทราเชื่อม30 บาท มะขามแก้ว25 อู้ของเขาเยอะ ของเยอะคนเยอะเพื่อนๆ
คอนเฟก วันนั้น ดูตรงไหนวะ
เลยมาแล้ว
โอ้จะหมดแล้วเนี่ยนี่อันสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนรอ ผักอบกรอบ กะปินม20 บาท
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ โอ้คนเยอะ น้องยูทูบเบอร์มาอีกช่องนะสวัสดีครับ
ปลากระป๋องนะครับแพ็คละ130 บาทนะครับตกกระป๋องละ13 บาทนะครับ1ลัง 1,200 บาทนะครับมี12ครับเอ้ย
10 แพ็ค
10 แพ็คครับ100กระป๋อง
โอเค
นะครับเชิญได้เลยนะครับ
ครับผม ยี่ห้อ
พิสไบครับผม
ดิสไบ
วันนี้เอามา50ลังแล้วแล้วก็หมดไปแล้วนะครับเอามาเติมอีก50ลัง
โอ้วัน100 ลังพอดีกำลังสวย
วันเติมสาขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับ นี่ขายดีเหมือนกันไม่น้อยหน้าร้านนี้ติดกันเนี่ย อันนี้เขาบอกไลฟ์นาทีเดียวหมด1,000 ขวด นี่ห่อเตรียมส่งนะ น้ำปลาร้า พี่ญาคนรุม รุมจริงๆ นี่บ่ายๆแล้วเนี่ยคนยังแน่นอยู่เลย ปลาเหลิมไก่อบโอ่งฝั่งนู้น โอ้คนแน่นมาก
ปลาหมึกเล็กมากเลย ปลาหมึกพูดเล็ก
เข็นมายังไม่ถึงนะครับเนี่ยลูกค้าตอนก่อนนะ
อะไรอ่ะปลายาก
เข็นมาไม่ถึงเชลฟ์เลย ลูกค้าแย่งนะครับ